เนเงินรับมีปัญหาครูเบียร์จะง้อคนที่รักวอนออกสื่อขอโอกาสพี่อีกครั้ง ก่อนหน้านี้เพื่อนสนิทบาร์ตี้เน็ตไอดอลชื่อดังได้ออกมาแจ้งว่า เนเงินเจตรินศรีสังและครูเบียร์สาวสวยดาวติ๊กตอกจะมีข่าวดีผ่านทางเฟซบุ๊กของตัวเองว่า ยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะคะ นางมาปรึกษาเรื่องจุดๆๆแล้ว แอบเชียร์ให้คบกันมานานมากๆ พร้อมกับใส่อีโมจิ เป็นรูปเด็กกับหัวใจและยังบอกต่อว่า เย็นนี้มีข่าวดีกับนางสองคนกรี๊ดแต่ล่าสุดทางด้านของเนเงินเจตริน ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กของตัวเองว่า ผมยอมรับว่าผมมีปัญหากับน้องเบียร์จริง และผมได้รู้ใจตัวเองแล้วว่า เขาคือคนที่ผมรักที่สุด ผมจะทำทุกอย่างเพื่อง้อคนที่ผมรัก ขอโอกาสพี่อีกครั้งนะ พร้อมกับแคปภาพที่โทรหาครูเบียร์แต่อีกฝ่ายไม่รับสายให้ทุกคนเห็น หลังจากที่ทางด้านของเนเงินโพสต์ข้อความดังกล่าวไป ก็มีแฟนๆที่เชียร์คู่นี้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ และอวยพรให้ทางด้านของเนเงินง้อครูเบียร์ได้สำเร็จ